เป็นไรเพชรกล้า งวดที่หกสิบสองนะคะวันอังคารที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ ออกอะไรคะที่รักหวยไทยนะคะ อ่ะคราวนี้พี่ทอฝันไม่กำหนดก็ได้ว่ามันจะเป็นลอตเตอรี่ข้างล่างสองตัวล่างแล้วแต่หนูจะให้เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะและแต่น้องจะให้สองตัวล่างหรือสองตัวบนก็ได้นะคะเพชรกล้าแล้วแต่หนูพี่ไม่บังคับหนูนะคะขอให้ออกมาได้โดยง่ายนะคะน่าแปลกมากเลยหมุนไปสิบรอบไม่ออกนะคะปกติต้องออกไปในครั้งแรกหรือสองสามครั้งแล้วนะคะเมื่อกี้หมุนกี่รอบไปดูย้อนเอาเองนะไม่ออกนะคะมาค่ะกี่พันคนแล้วตอนนี้ สามพันคนขอกำลังใจให้น้องเพชรกล้าด้วยนะคะหมุนตั้งนานแล้วยังไม่ออกนะแปลกนะคะวันนี้ พี่เดย์ส่งกำลังใจให้น้องเพชรกล้าด้วยนะคะ มาค่ะเพชรกล้าพยายามอีกรอบนึง นะจะได้ฉลองตรุษจีนไปด้วยกันนะคะหนึ่งกุมภาออกเลยคะวันอังคารนะคะมาค่ะ นะคราวนี้ให้ออกมาในครั้งเดียวเลยนะคะเพชรกล้าขาแล้วแต่หนูจะเห็นแล้วแต่หนูจะให้พี่ไม่บังคับหนูว่าจะเป็นสองตัวล่างหรืออะไรแล้วแต่หนูจะให้คนขอให้ทุกคนถูกกันเยอะๆจะได้มีเงินมาสร้างเทวาลัยกับน้องเพชรกล้านะขาดอีกประมาณหลายแสนเลยค่ะเนาะ <laughs> นะสองสามแสนเลยนะคะเพชรกล้าขาพี่ขอร้องหนูนะ นะให้ทุกคนถูกหวยกันเยอะๆนะคะมาค่ะมาหมุนอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าออกอะไรคะเพชรกล้ามา อ่าเพชรกล้าขายังไม่ออกค่ะเพชรกล้าเลือกเลยค่ะเพชรกล้าเลือกเลยลูกแรกนะคะมาแล้วค่ะ อ๋อมาแล้ว น้องไม่ให้แล้วนะทำไมน้องถึงอ่าเลขหกหรือเลขเก้านะคะ งวดที่หกสิบสองเลขหกหรือเลขเก้าจะมา แคปไว้ค่ะแคปไว้ค่ะหกหรือเก้านะคะเวลาน้องให้หกชอบหมายถึงเก้านะคะซูมมาใกล้ๆค่ะติดไปเลยเผื่อคนจะได้แคปหกหรือเก้านะคะ อ่ามาลุ้นลูกที่สองกันนะคะงวดที่หกสิบสองวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเห็นไหม อ่าโอเคค่ะลูกแรกออกมาแล้ว ออกมาเลยค่ะ มาค่ะออกโดยง่ายค่ะหล่นด้วยค่ะ หล่นมาข้างนอกด้วยค่ะมาค่ะ หนึ่งค่ะ หนึ่งหรือเจ็ดค่ะ หกหรือเก้ากับหนึ่งหรือเจ็ดค่ะโอเคค่ะแคปค่ะ มา มาเขียนตรงนี้ดีกว่า ลูกที่สองนะคะ มาให้กำลังใจทอฝันด้วยนะคะ อ่ะอ่ะไทยไทย
ดีแล้ว
ลูกที่ อ่าลูกที่สอง คือหนึ่งนะคะ คือหนึ่งนะคะอ่าอย่าลืมแผงนะคะที่รักขา หกหกเป็นเก้าได้นะคะ หกเป็นเก้าได้นะคะหนึ่งเป็นเจ็ดได้นะคะเห็นไหมคะที่รัก เขียนไว้ค่ะแล้วก็มาไขว้กันเองค่ะ อย่าลืมดูงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะที่รักขา อย่าลืมดูงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะอย่าเพิ่งออกนะ ไอ้ลูกแรกได้หกหรือเก้าวะ หกใช่ไหม หกใช่ไหมทุกคนจำได้ไหม อย่าลืมดูงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะอาจับตรงนี้ค่ะ สองลูกค่ะ อ่าอย่าลืมดูงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะคะที่ราคางวดที่เก้าสิบเอ็ดไม่ต้องไปดูเพราะยังหมุนไม่ถึงนะคะ อ่ะแคปไว้เลยค่ะ แคปไว้เลยค่ะงวดที่หกสิบเอ็ดอาจจะเป็นหกหนึ่ง อ่ะอาจจะเป็นหกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะโควิดสิบเก้าพอดีเพราะพี่เอเดป่วยเป็นโควิดสิบเก้าบางทีอาจจะออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะหรืออาจจะเป็น หกเจ็ดเก้าเจ็ดก็ได้นะคะแล้วก็ดูงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะคะว่าออกอะไรมาเดี๋ยวดูทอฝันเขียนนะคะ นะระวังนิดนึงนะ มันอาจจะไขว้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะที่รักขา อ่าดูตรงนี้นะคะ ไขว้กันเองนะคะ ไขว้กันเองนะคะ อย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวจะต้องมีงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะคะ อย่าเพิ่งออกนะคะอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวต้องมีงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะคะ จับคู่กันได้เท่าไหร่คะจับคู่กันเองนะหกหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ ตีความได้หก หนึ่งนะคะ หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะแล้วก็ หกเจ็ด นะคะเก้าเจ็ดนะคะแค่นี้เองเนาะ แค่นี้เองนะคะ ใครจะไปซื้อหนึ่งเจ็ดหกเก้าอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าทอฝันเขียนได้แค่นี้นะคะ แล้วก็กันนะคะ การ งวดที่ หกสิบเอ็ดอย่าเพิ่งออกนะคะ เดี๋ยวจะมีงวดที่หกสิบเอ็ดด้วยนะคะที่รักค่ะ อันนี้คือ เลขเน้นๆคือหกหนึ่ง หกเจ็ดนี่คือเน้นนะคะแล้วก็งวดที่หกสิบเอ็ดออกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน มาค่ะ อ่ะแคปตรงนี้ไว้ แคปตรงนี้ไว้ก่อนอย่าเพิ่งออกนะคะที่ราคาตอนแรก สี่พัน คนแล้วทำไมตอนนี้เหลือ สามพันเจ็ดร้อย บางทีน้องอาจจะไม่ไม่ถึงง่ายๆว่าหกเอ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้อาจจะไม่ถึงให้ไปดูงวดที่หกสิบเอ็ดก็ได้ออกไปก่อนเนี่ยขอบอกเลยว่าอาจจะพลาดเหมือนครั้งที่แล้วนะคะที่หมุนได้สามเจ็ดมันก็ไม่ได้ออกสามเจ็ดมันดันไปออกเก้าห้าห้าเก้าคือผลรางวัลงวดที่สามสิบเจ็ดมกราปีที่แล้วนะเป็นงวดที่สามสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราปีที่แล้วงวดที่สามสิบเจ็ดออกเก้าห้าห้าเก้าบนน้องหมายถึงว่าปิงปองสามเจ็ดให้ไปดูงวดที่สามเจ็ดไม่ได้ออกสามเจ็ดตรงๆโดนแดกกันหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องให้ออกหกหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรก็ดีใจด้วยหรือหกเจ็ดเก้าเจ็ดก็ดีใจด้วยแต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นก็ลองดูที่งวดที่หกสิบเอ็ดค่ะว่าบนกับล่างออกอะไรแล้วปิงปองงวดนั้นออกอะไรเดี๋ยว งวดที่หกสิบเอ็ด capture หน้าจอไว้นะคะก็งวดที่แล้วนี่ แล้วปิงปองเป็นสามเจ็ดนะคะ ปิงปองเป็นสามเจ็ดหรือสามเจ็ดเลยกระโดดออกงวดนี้วะ ใช่ไหม เออปิงปองหกสิบเอ็ดไปดูงวดที่หกสิบเอ็ดออกเก้าสองล่างห้าเก้าบนมันจะมาเลขเดิมซ้ำเหรอ ก็สิบเจ็ดมกราที่ผ่านมาเนี่ยมันออกหกสองเออมันออกเก้าสองอ่ะ จะออกเลขเดิมเหรอคะ เก้าสองกับห้าเก้าจอกเลขเดิมเหรอคะหรือเป็นปิงปองสามเจ็ด เป็นปิงปองสามเจ็ดไหมสามเจ็ดครั้งที่เราไม่ออกมันจะออกงวดนี้เหรอซื้อนะคะกันนะคะ กันหมดเลยค่ะทุกเลขค่ะมาเดี๋ยวทอฝันเขียนให้ ใบนี้นะคะเขียนกันงวดที่สามเจ็ดค่ะ อ่าเอ้ยไม่ใช่เขียนกันงวดที่หกเอ็ดค่ะหกเอ็ดออกล่าง ล่างเก้าสอง บน ไม่ต้องเขียนล่างบนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะดูเป็นใต้ดิน <laughs> อ่ะอ่ะเขียนเขียนเก้าสองแล้วกันเพราะห้าเก้ามันออกไปแล้วเก้าสองแล้วก็ห้าเก้านะคะแล้วปิงปองสามเจ็ดค่ะ ปิงปองเป็นสามเจ็ดค่ะอ่ะแค่นี้ค่ะ แต่ว่าเก้าสองอ่ะเก้าสองให้กระดกเป็นหกสองด้วยนะ ห้าเก้ากระดกเป็นห้าหกด้วยนะคะ ตามนี้ค่ะ ทรงว่างวดนี้มันมีแต่หกนะทุกคนหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้าเจ็ดหกสองเก้าสอง ห้าหกห้าเก้าแสดงว่าวิ่งห้าวิ่งเก้าวิ่งหก สังเกตไหมคะวิ่งเก้าวิ่งหกนะคะที่รัก แล้วก็การสามเจ็ดไว้หน่อยเพราะปิงปองงวดที่หกสิบเอ็ดมันเป็นสามเจ็ดเห็นไหมคะ กันไว้นิดนึงนะสามเจ็ดจะไม่ออกแต่บอกตรงๆว่าสามเจ็ดออกยากนะพี่อันแล้วดาวค่ะหกหนึ่ง เก้าหนึ่งอาจจะเป็นโควิดสิบเก้าเพราะพี่เดย์เป็นโควิดสิบเก้าอยู่นะอาจจะออกเลขพี่เดย์ก็ได้นะ แล้วก็หกเจ็ดเก้าเจ็ดกลับกันเองนะคะแล้วก็หกสองเก้าสองมันมีแค่สี่ตัวนะทอฝันเลยกาหมด ตามนี้ค่ะ ที่ราคา แต่ทอฝันแต่ทอฝันกับว่าหน้าจอกง่ายนะหน้าจอกเลขนี้ค่ะที่รัก ทอฝันเชื่อเหลือเกินพี่เดย์ไม่เคยเป็นโควิดสิบเก้าแล้วพี่เดย์มาเป็นทอฝันเลยชอบเลขนี้มากที่สุดค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่ามีบางคนบอกว่าสามเจ็ด ใครชอบอะไรก็บอกนะคะอ่ะ แคปเลยค่ะ แคปไว้ค่ะ เขียนกระดานนะคะงวดนี้เป็นงวดแรกที่เขียนกระดาน นะคะงวดที่หกสิบสอง ใครจะซื้อเลขงวดก็ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมนี่ไง นี่ไง นี่ไงเห็นยังคะ นี่ไง งวดที่หกสิบสองมีเก้าสองมีหกสองไหมคะ อ่านี่นะคะมันลิงก์กันอยู่นะคะอย่าลืมนะคะ นะคะงวดที่หกสิบสองแต่มันออกเก้าสองไปแล้วเนาะอาจจะออกสองเก้าก็ได้นี่ นะคะ <laughs> มันออกสองเก้ามันออกเก้าสองไปแล้วอาจจะออกสองเก้าก็ได้นี่ใช่ไหมคะ แคปนะคะแคปนะคะที่รักค่ะ อ่าแคปไปเลยค่ะ